เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการหมอลำอีกข่าวหนึ่งพ่อใหญ่
อืม
นะคะ กับการประกาศตัดสินใจลงจากหมอลำระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอะพ่อเปียนะคะซึ่งก็คือเชอรี่ปิยพร
ครับผม
ถือได้ว่าเป็นนางเอกนะคะประจำทีมงานหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะคะสำหรับน้องเชอรี่นี่เอ่อเพิ่นเพิ่งสิมาขึ้นกับหมอลำระเบียบเมื่อฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกพ่อใหญ่
ต้นฤดูกาลซะเนาะอืม
แม่นค่ะแต่ว่าหลังจากที่มาขึ้นกับระเบียบวาทศิลป์นี่แฟนคลับก็ติดตามน้องหนาแน่นขึ้นได้พ่อใหญ่
อืม
นะคะถือได้ว่าเป็นนางเอกที่มีแฟนคลับหลายอีกคนหนึ่งสำหรับน้องเชอรี่ แต่ว่าเทื่อนี้เพิ่นได้ตัดสินใจลงจากระเบียบวาทศิลป์ด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพพี่น้อง
อืม
นะคะ
อืม
อ่าซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าผู้ใดที่ติดตามน้องเชอรี่ปิยพรก็สิฮู้ว่าเพิ่นมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เข้าโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นอ่าอีหยังก่อไข้หวัดสายพันธุ์
แม่น อืม
A สายพันธุ์ B น่ะแหมพ่อใหญ่
อืมแม่น
ค่ะ
แต่ว่านี่คือวันที่สิบเก้าที่น้องยังขึ้นกับวงระเบียบวาทศิลป์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็เห็นโพสต์อ่าของน้องเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมานี่เอง อ่า น้องบอกว่าร้องเพลงเสียงสูงแล้ว รู้สึกว่าจี๊ดร้าวทั้งหัวเลย ตอนนี้ฉันเป็นอะไรว่าสั้นๆนะ
ค่ะ อืม
อ่า หลังจากหันบ่กี่ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบมีนาคมคือมื้อที่ถัดมา
ค่ะ ค่ะ
อ่า หลังจากที่ว่ากะว่าก็ยังไปกับวงอยู่ แต่ว่าพ่ออ่ากลางดึกก็ว่าจังซั่นซะ เชอรี่ปิยพรพี่น้องก็รู้สึกว่าได้โพสต์ไปแอดมิดที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่น อืม
อืม
นางได้โพสต์ไว้ว่ารู้สึกพลังงานหน่อยที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์หลายๆคนก็แห่เป็นห่วงในช่วงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วอ่าจากหันมากพ่อได้พบคุณหมอแล้วนางก็ได้ออกมาโพสต์ว่าคุณหมอสั่งให้เชอรี่ปิยพรแอดมิดรักษาตัวและดูแลดูอาการที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวต่ออ่าจึงไม่สามารถไปงานกับทางวงได้อ่าว่าจังสั้นช่วงนี้เชอรี่อาจสิบ่ค่อยได้สะดวกตอบแชทนั่นก็คือนางได้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ว่ากันว่าได้นอนโรงพยาบาลนั่นล่ะอืม
ค่ะ
แล้วหลังจากหันมาหลายๆคนก็แห่เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอาการเชอรี่ปิยพรเป็นจังไดเนาะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเมื่อบ่จักกี่มื้อที่ผ่านมาทางน้องได้อัปเดตอาการเนาะพี่น้องเนาะว่าคุณหมอได้ส่องกล้องในกล่องเสียงมีอาการบวมทำให้เส้นเสียงปิดไม่สนิทค่ะและทุกครั้งที่ใช้เสียงจะทำให้เจ็บคอและก็เสียงแหบคุณหมอให้ยาฉีดทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงต้องรีบรักษาก่อนสิเป็นไปหลายกว่านี้เพราะเชอรี่ใส่เสียงต่อเนื่องในขณะที่ข้ออักเสบว่าจังสันซะเออ
อืม
นั่นล่ะพี่น้องข้ออักเสบแต่ว่านางก็ยังฝืนอยู่ด้วยสปิริต
ค่ะ
นี่แหละครับว่าหมอลำพี่น้องหลายๆคนว่าเออบ่สบายก็คือบ่ลาเออลาก็สิลายากอยู่บ่หมอลำจังซี่บ่แม่นพี่น้องเพราะว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ
เพิ่นได้ถูกมากไว้แล้วถ้าบ่เหลือบากว่าแรงอีหลีอืมหมอลำบ่มีคำว่าลาคือว่านั่นล่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็สิเกรงใจหมู่บุคลากร
แมน
เหตุงานนำกันนี่ล่ะพ่อใหญ่
อืม
สำหรับเชอรี่ปิยพรนะคะพี่น้องถือได้ว่าเป็นนางเอกที่ครบเครื่องบ่ว่าสิเป็นรูปร่างหน้าตาน้ำเสียงบุคลิกของเพิ่นนี่ก็เรียกว่าโดดเด่นเด้เวลาขึ้นไปทำการแสดงบนเวทีเสียงของเล่านี่ต้องยอมรับอีหลีพ่อใหญ่
อืม อืม
นะคะอ่าซึ่งก่อนหน้านี้นะคะถ้าผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของเชอรี่ปิยพรก็สิฮู้ว่าเพิ่นได้อยู่กับหมอลำใจเกินร้อยของพระเอกบอยสิริชัยนะคะ
อืม
แล้วก็ในที่สุดสำหรับฤดูกาลนี้นะคะเชอรี่ก็ได้มีการตัดสินใจลงจากใจเกินร้อยแล้วก็ได้มาขึ้นกับระเบียบวาทศิลป์นะคะของพ่อเอพ่อเปียซึ่งสำหรับหมอลำระเบียบวาทศิลป์ก็ถือได้ว่าเป็นวิทยาลัยหมอลำนะคะเป็นหมอลำที่สร้างสรรค์ศิลปินบุคลากรในวงการหมอลำที่มีคุณภาพออกไปได้หลายคน
อืม
นะคะแล้วก็หลังจากที่ได้มาขึ้นกับหมอลำระเบียบแล้วนี่ก็ได้มาเป็นคู่หูกับพี่แต้วสุกัญญา
อืมนางเอกแต้วว่าซั่นซะ
นางเอกแต้ว
เออ
ก็ถือได้ว่าเป็นพี่เป็นน้องนะคะมีความฮักความปรารถนาดีต่อกันสำหรับนางเอกแต้วแต่ว่าเสียดายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม อืม
มันบ่ทันได้จบฤดูกาลคือว่าอยู่อยู่นำกันแฟนคลับกำลังกำลังเพิ่มขึ้นเด้เชอรี่ก็ถือว่าเรามีแฟนคลับหลายเป็นนางเอกที่มีแฟนคลับหลายอีกคนหนึ่งสำหรับเชอรี่
อืมอืม แม่น อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะสำหรับระเบียบวาทศิลป์พระเอกฟอสสิทธิชัยพระเอกฟอสสิทธิชัยนี่ก่อนหน้านี้อยู่กับเสียงอีสานพ่อใหญ่
อืม
แล้วก็ฤดูกาลนี้ก็มาขึ้นกับระเบียบวาทศิลป์
มาพร้อมๆกันนี่แหละกับเชอรี่เนาะ
ค่ะมาช่วงเดียวกันมาช่วงเดียวกันเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้เพิ่งสิลงจากระเบียบด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพคือกัน
อืม อืม
เว้าถึงเรื่องของสุขภาพเนาะพี่ใหญ่พ่อใหญ่เนาะมันเป็นเรื่องที่สำคัญเด้
อืม อืม
อาชีพศิลปินหมอร้องหมอลำเรียกว่ามีความเสี่ยงเทิงสิ่งที่เฮามองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็สิ่งที่เฮาบ่สามารถมองเห็น
อืม
บ่สิเป็นอ่าภัยเงียบเรื่องของฝุ่นละออง
อืม
ควันบุหรี่ด้านหน้าเวทีแล้วก็พวกสปงสเปรย์ฉีดผมนี่ล่ะเป็นไพ่เป็นไพ่หลายเลยล่ะพ่อใหญ่
อืมนี่คือตัวบอลทำลายปอดเลยวันเถาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เออแล้วสำหรับอาการเชอรี่หลายๆคนก็แห่เป็นห่วงอ่าหลายๆคนก็ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านฮักเชอรี่เพิ่นหลายเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ได้มีการส่งมอบอ่าเป็นกระเซ้าอ่ากระเซ้าดอกไม้กระเซ้าผลไม้อย่างซี่เนาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเชอรี่ปิยพรก็เลยได้ออกมาอัปเดตอาการวันที่ยี่สิบสองหลังจากที่คุณหมออ่าได้เข้ามาตรวจเยี่ยมไข้แล้วอ่ายังพบว่าข้อยังแดงๆอ่าแล้วก็บวมอีกอยู่คือเก่า
อืม ค่ะ
ต้องให้ยาแก้อักเสบทุกหกชั่วโมงมีเสมหะอาจเฮ็ดให้ไอได้อาจจะให้นอนโรงพยาบาลต่ออีกคืนผู้เด้
อืม
หลังจากอาการปวดหลังเรื้อรังยังรักษาด้วยกายภาพบำบัดต่อเนื่อง
ค
อ่าเพราะว่าหลังนี่ยังแข็งยังตึงเป็นต้นเหตุให้ปวดหัว ปวดบ่าไหล่แล้วก็หลังนำเนี่ยพี่น้องหลายอันหลายแนวเนาะ
คือคือได้ยินว่าเวลาอ่าเราร้องเสียงร้องเพลงเสียงสูงนี่เราสิมีอาการปวดหัวขึ้นไปนำ
อืม
แม่นบ่
แม่น
อาการปวดหัวนี่ถือได้ว่าอันตรายเด้เนาะต้องต้องต้องฟ้าวรักษาก่อนที่มันสิเรื้อรังคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง
แม่น อืม
ซึ่งหลังจากที่นางเอกเชอรี่ปิยพรเพิ่นได้ตัดสินใจจังสี่แล้วเนาะหลายๆคนก็มีความเป็นห่วงแฟนคลับของเชอรี่เองก็ดี แฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์เองก็ดีนะคะก็มีความเข้าใจน้องแล้วก็มีความเป็นห่วง บางคนก็บอกว่าบ่ว่าพี่รี่สิไปอยู่ไสก็ตามนะคะก็สิคอยเป็นกำลังใจให้คือเก่า
อืม อืม
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
กลับมาสร้างสีสันให้วงการหมอลำอีกคือเก่าเสียดายความสามารถนะคะเพราะไงเสียงเรานี่ดีอีหลี
อืม อืม
มีแฟนคลับหลายสำหรับเชอรี่
อืม อืม
ข่อยผู้หนึงก็เป็นแฟนคลับเราเด้
แม่น
เชอรี่ปิยพร
ทั้งสวยทั้งเสียงดี
ค่ะ
ดีกรีบ่ธรรมดาเป็นฮอดนางเอกเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วนอกจากสิเสียงดีแล้ว เชอรี่ปิยพรถือได้ว่าเป็นคนที่ขยัน
อืม
เล่าร้องเพลงไปนำ ลำไปนำเรายังมีเวลาขายขายผ้าไหมเด้พ่อใหญ่
ขายฮอดลอตเตอรี่
ค่ะ ขายผ้าไหมขายผ้าไหมซึ่งเป็นฝีมือของคุณยายของเพิ่นเรียกว่าทุกเวลาทุกวินาทีเราเราสิบ่ปล่อยผ่านบ่บ่อ่าปล่อยไปกับเรื่องที่บ่บ่เกิดประโยชน์วันเถาะ
อืม ไร้สาระ
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าทุกเวลาต้องต้องสร้างเงินสร้างงานนั่นน่ะ
เว้าเรื่องนางเอกเชอรี่ปิยพรเนาะ ชีวิตเรื่องราวของนางนี่เป็นเป็น
ค่ะ
story ที่น่าสนใจเด้พี่น้องถ้าฮู้จักเรื่องราวของน้องอีหลี
ค่ะ
ก็คือน้องก็เป็นคนอีสานเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เออ เข้ามามีความชื่นชอบในการร้องการรำ
ค่ะ
เออและเป็นเด็กที่กตัญญูมากๆเลยพี่น้อง
ค่ะ
สู้ชีวิต อันไหนที่พ่อสิเฮ็ดเงินได้สร้างงานสร้างเงินได้แล้วบ่ผิดอ่าเว้าง่ายๆว่าบ่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
อ่านางเอาเบิดพี่น้อง ขายลอตเตอรี่ ว่ากันว่าหลายๆคนยังค้างอยู่เด้อในวงระเบียบวาทะศิลป์น่ะเอออย่าลืมเด้อเราป่วยซื่อๆเด้อโอนให้เราเด้อเพราะว่าเห็นออกมาแซวออกมาแซวไอ้อันน้องเพิ่นอยู่ตัวอันว่าผู้ใดค้างค่าลอตเตอรี่นี่ล่ะพี่น้องชีวิตมันต้องดิ้นรนมันต้องต่อสู้หลายๆคนมองว่าระดับนางเอกระดับเชอรี่ ระดับแต้วสุกัญญาระดับพระเอก เป็นหยังเพิ่นจึงต้องมีอาชีพเสริม
ค่ะ
เออเพราะว่าหลายๆคนหลายๆคนมองว่าโปรไฟล์ของนางเอกพระเอกหมอลำเนาะ
ค่ะ
สุขสบายร่ำรวยเงินทอง มันก็บ่ได้เสมอไปพี่น้องเฮาบ่ได้ฮู้จริงขนาดนั้นเฮาบ่ฮู้ด้วยซ้ำบางคนบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าระดับนางเอกขึ้นลำคืนหนึ่งได้เท่าใดว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
หลายๆคนก็ไปเห็นตั้งแต่ตอนที่เพิ่นเออได้พวงมาลัยแต่ว่าสำหรับคนที่ เอฟ ซี แฟนคลับบ่หลายเด้เออจังซี่เนาะอืมก็ว่ากันว่าสู้กันต่อไปก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าสิเป็นพระเอกฟอร์ดก็ดีนางเอกเชอรี่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะถือว่ายังโชคดีอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ของพ่อเอภักดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมีนางเอกพระเอกประจำการอยู่ในวงนี่หลายคน
แม่นค่ะ
คือว่าทุกคนสามารถขึ้นมาเป็นพระเอกได้โดยที่ว่า ทุกคนสุดยอดเป็นพระเอกได้เบิด
สามารถเล่นแทนกันได้
แมน
นะคะ
บ่ว่าสิเป็นพระเอกท็อปดารากรพระเอกมังกรจังซี่เนาะ
ค่ะ
พระเอกใดแน่หลายๆคนเออจังซี่ว่ากันว่าจังซั่นก็ขอให้อ่าน้องเชอรี่เฝ้ารักษาโตวแล้วก็กลับมาสร้างสีสันสร้างความม่วนให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้คือเก่าแล้วก็ย้ำเตือน เอฟ ซี แฟนคลับอีกครั้งหนึ่งว่าที่น้องลงบ่แม่นว่าไปอยู่วงอื่นพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าน้องเศร้าแล้วหายดีแล้วกลับขึ้นมาระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอะภักดีพลลำคือเก่าเหมือนเดิมเอาเป็นกำลังใจให้น้องสู้ผู้สู้คนสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่กับอีหลาก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ